เอาไหมเพื่อนดูครับแล้วทุกคนต้องช่วยกันนับนะฮะ
กูเชื่อเขาเลย
เนี่ยแล้วเสร็จ
เอาออกมาด้วยกันนับครับ
พี่นำเสนอห้าสิบตังค์
บอกตรงนะคนคิด
นับจริงนะครับนับจริงต้องนับว่ามีเท่าไหร่เพื่อนๆไปช่วยกันนับครับนับคนเดียวมันตายครับ
ลุกเลยครับ
เฮ้ยถ้าเกิดว่ายอดไม่พอดี
ถ้ายอดไม่ถูกกับที่พวกพี่นับมา
น้องก็ต้องหา
น้องก็ต้อง
นับจนกว่าจะเท่าอ่ะ
เออนับก็จะเท่า น้องตังขนาดนี้นับสามคนบ้าเปล่า มีเป็นล้านเรียก
นับแยก
แยกกองละสิบ
แยกกองละสิบ
พี่ให้เวลาห้านาทีนะฮะ พี่ให้เวลาห้านาทีนะครับ
ไม่ต้องแยกกูไว้กูแยกนะ
ใครที่กลับบ้านกลับช้าโทษพวกนี้นะฮะนับช้า นับไม่พอเอามาคืนเองนะครับ
เฮ้ยไป
ถ้านับไม่เท่าคาดเท่าไรนี่เข้าเนื้อนะฮะ
ถ้าไปเกินเขาแยกกองละสิบนะเนี่ย
ไอไอกินข้าวอ่ะ ให้บอกมาว่าจะกินอะไร ของตัก
ความรู้สึกหลังจากที่ได้รับเงินเป็นยังไงคะ
เพื่ออะไรครับ
โทรตามเพื่อนให้ผมด้วย
นับเร็วๆสิครับเขารอกันในห้องเนี่ย คุณยายคนทั้งหมดร้อยเกือบร้อยคนมารอคุณแค่หกเจ็ดคนนะ
โอ้ยากกดดันน้อง
อันนั้นเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่อ่ะ ผมไม่ได้ทำที่ตังค์นะ แอบนี่เหรอ
ผมอยากรู้ใครแลกเหรียญห้าสิบตังค์มา
ทำไมกูกล้าจะแลกเซเว่นอีกเมื่อเช้า
ผมก็แลกเซเว่น
นับเหรียญห้าเหรียญบาทเหรียญสิบผมพอว่านับเหรียญห้าสิบสตางค์
สองเหรียญบาท
มันเยอะนะ
นี่ก็กองละสิบเลย
พอแล้ว
น้องอย่าคิดว่าเงินแค่นี้มันลำบากนะครับน้องทำงานอีกปีหนึ่งมันลำบากกว่าการนับเงินอีกนะ
เอ๊ะ หอมมาก
เฮ้ยผมลาบจริง
เฮ้ยถ้าไม่ตรงยอดนับใหม่ด้วย
สามนาทีแล้วนะ
สี่นาทีแล้วนะ
คนถือไหมนะ
สี่สี่นาทีครึ่งนะ
ห้านาทีแล้วเนาะยัง
ดูดีๆมีเหรียญมีเหรียญยี่ห้าตังค์หรือเปล่า
สิบเก้านาทีแล้ว
พอแล้ว
แอน
เยอะขนาดไหน
มีเหรียญยี่ห้าตังค์ป่ะ
มีมีมี
ร้อยร้อยสตางค์ไว้หนึ่งวาได้อ่ะ
ไม่ไปแล้ว
<laughs>